ริ้วรอยที่คอถ้าไม่อยากให้คอเหี่ยวต้องมี หน้าเด้งแล้วนะคะ แต่ถ้าคอเหี่ยวเนี่ยก็จะทำให้เราดูแก่ลงไปได้อย่างง่าย ๆ เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าอยากให้หน้าแล้วก็ลำคอไปด้วยกันเนี่ยต้องนี่เลยค่ะสโรรักค่ะ Pro Lifting Serum เซรั่มที่ช่วยยกกระชับและลดเลือนริ้วรอย อุดมไปด้วยสารสกัดอันทรงประสิทธิภาพจากวิตามิน E วิตามิน A นะคะ สารสกัดมัลเบอรี่ เกรปฟรุต และใบบัวบกค่ะ เขาจะช่วยให้ผิวดูเต่งตึง เรียบเนียน และแลดูอ่อนเยาว์ค่ะ เนื้อครีมเขานะคะค่อนข้างจะเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมง่ายค่ะ เวลาทาเนี่ยสามารถซึมไว เพราะฉะนั้นนะคะสามารถใช้ได้ทั้งใบหน้าแล้วก็ลำคอเลยสำหรับทุกสภาพผิวค่ะ ขนาดนะคะ อันนี้ขนาด 15 ml ค่ะ ราคา 1,200 บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่ศูนย์ความงามสโรรักษ์ทั่วประเทศค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจสโรรักษ์ Thailand Head Office อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ